เรียนบูชาพระรัตนตรัย และหลังจากนั้นเรียนเชิญท่านยืนประจำแท่นเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงาน เรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนรายงานว่าโรงเรียนได้จัดกิจกรรมเวทีคนเก่ง ขึ้นระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ อาคารบัวพิบูลโกศล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์
นักเรียนทุกคนกล้าแสดงออกถึงความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ ในนามของประธานเวทีผมขอเปิดกิจกรรมเวทีคนเก่งอย่างเป็นทางการ และขอให้กิจกรรมสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอให้นักเรียนทุกคนได้รับประสบการณ์ที่ดีจากกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ
อนุบาล ท่านรองผู้อำนวยการ คณะครู และเพื่อนนักเรียนที่น่ารักทุกคน ดิฉัน เด็กหญิงณัฐนิชา เมืองมูล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นตัวแทนนักเรียนกล่าวแสดงความรู้สึกในกิจกรรมเวทีคนเก่งในวันนี้ เวทีคนเก่งเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ และความภูมิใจในตนเอง ดิฉันเชื่อว่านักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้ ต่างได้พัฒนาและก้าวข้ามความกลัวของตนเอง นี่แหละคือสิ่งที่เวทีนี้มอบให้กับเรา ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมา ขอขอบคุณคณะครูที่เป็นกำลังใจให้ และขอบคุณ และขอให้กิจกรรมเวทีคนเก่งในวันนี้ เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มิตรภาพ และอยู่ในความทรงจำดีๆของเราตลอดไป ขอบคุณค่ะ
Dear school administrator, teachers, and fellow students, my name is Alexander Kuka. I'm from grade 5/5. I am very happy and honored to speak at today's Talented Students Stage. This event gives us a chance to show our talent, confidence, and creativity, not just in school, but in many other different ways. I believe that everyone joining today has already achieved something special, whether you win or not. You've learned, improved, and been brave. That's already a big success. Thank you all to the teachers and staff for making this event happen. And thank you to the students for trying your best. I hope today brings us lots of smiles and great memories. Thank you.
尊敬的校长、副校长、各位老师，亲爱同学们，大家好！我叫กมลฉัตร ธนวงศ์ 是六年级一班的学生。今天能代表同学在优秀之星的活动中发言，我感到很开心，也很荣幸。我觉得今天能站在这个舞台上的，无论有没有得奖，我们都学到了东西，也进步了，这就是最大的收获。谢谢大家。